สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์นะครับ ที่เพิ่งออกไปเมื่อเช้าเมื่อที่ผ่านมานะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับ3ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ตามนี้นะฮะ389นะครับ3ตัวบน59 2ตัวล่างนะครับ สูตรเข้านะครับ89ที่ให้จับคู่นี้นะครับนี่นะครับ หลัก10หลัก10 8นะครับสอเสือนะฮะหลักหน่วย9นะครับน้องหนูนะครับหน่วย อันนี้ผมให้ไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ให้แค่85 86 87นะครับ มันเลยไปถึง89นะฮะให้98นะครับไม่ได้ให้89นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันสักนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมจะคิดสูตรเป็น2ตัวบนนะครับ แล้วผมก็จะให้ซื้อข้างล่างด้วยเพราะว่าผมเอาเลข2ตัวล่างมาใช้ในการคำนวณนะครับ ก็มีหลายครั้งที่ไม่ออก2ตัวบนแต่ไปออก2ตัวล่างนะครับ หลัก10ใช้หลักหน่วยบนกับหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยบนใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันเข้ายังไงนะครับ ตัวลบนี่มันมาของมันเองนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเลขที่ออกออกยังไงนะฮะเลข9นี้นะครับ หลัก10ใช่ไหมฮะบรรทัดล่างคือบรรทัดที่ออกไปแล้ว9ไปเข้าหลักข้างบนนะครับนี่นะครับ เข้าบรรทัดข้างบนคือหลัก10บนคือ9นะครับ6เข้า6นะครับ5เข้า5 4เข้า4นะครับ แล้วก็8ไปเข้า89ข้างบนนะครับ 8ตัวนี้นะครับ มาเข้าที่หลัก10นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นสูตรที่สวยงามมากนะครับ เพราะว่า ไม่เห็นมานานมากแล้วนะครับ สูตรสลับ สูตรฟันปลานะครับนี่นะครับ ขึ้นไปทางขวามาทางซ้ายไปทางขวามาทางซ้ายนี่นะครับ ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะมาทางขวาหรือซ้ายหรือขึ้นไปตรงๆหรือว่าซ้ายต่อไปอันนี้คือการเดาในงวดหน้านะครับ ส่วนหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนนอนหนูนะครับนี่นะฮะ อันนี้ผมคิดผิดไปนิดนึงนะครับ ที่ให้ไม่เข้า แต่ก็ยังคงสูตรไว้นะครับนี่นะครับ จากล่าง7นะครับ เข้า7นี่นะฮะ7ตัวนี้เข้า7หลักหน่วยนะครับ6เข้า6 8เข้า8ก็ ดูจากทิศทางนะครับ มันขึ้นมาตรงๆแล้วไปทางซ้าย ผมก็เดาว่ามันน่าจะมาทางซ้ายนี่นะครับ ชนเลข7หรือไม่ก็6 5เลยไปนะครับ หรือไม่ก็กลับมาเป็น8หรือ9นะฮะ แล้วผมตัดเลข2ทิ้งนะครับ ก็ถือว่าตัดได้แม่นนะครับตัวนี้ เลข9ตัวนี้ ก็จะเข้าหลักหน่วยนะครับ นี่นะฮะ389นะครับ ก็ให้ชมสูตร แล้วก็เลขที่ตัดแล้วก็เลขที่ไม่ถูก เลขที่ถูกนะครับครบเลยนะฮะ ก็ถึงว่าแม้ว่าผมจะให้ไม่ถูกนะครับแต่ว่าก็ให้ความรู้ในด้านอื่นๆนะครับหวังว่า คงจะช่วยให้ทุกๆคน มีไอเดียหรือมีความคิดในการจับเลขนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ